สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ วิธีการเซตดูค่าอุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับ ของรถพวก Ford Ranger Ford Everest นี่นะครับ ว่าเราจะสามารถเซตค่าตัว พี ไอ ดี นะครับ เพิ่มเติมเพื่อจะดูค่าน้ำมันเกียร์ได้อย่างไรนะครับ ของเกจ Lufi เอ็กซ์ เอฟ นะครับ เมนูภาษาไทยนะครับมาเลยนะครับมาเริ่มทำกันให้กดปุ่มกลางหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้กดปุ่มบนนะครับ เลื่อนไปหาคำว่าการตั้งค่าข้อมูลของผู้ใช้นะครับแบบนี้นะครับ แล้วกดเข้าไปนะครับ จะขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ก็คือ ข้อมูล พี ไอ ดี ที่หนึ่งนะครับ ให้เรากดตรงนี้นะครับ แล้วเรากดปุ่มกลางเข้าไปหนึ่งครั้งครับ นะครับ แล้วเรากดปุ่มกลางเข้าไปหนึ่งครั้งที่ตำแหน่งไฟล์นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรานะครับเลือกนะครับ เลื่อนหานะครับ คำว่านะครับ user นะครับ พี ไอ ดี วงเล็บ dir นะครับ ตัวนี้ นี้เลยนะครับ ตามนี้นะครับ แล้วกดปุ่มกลางเข้าไปครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เลือกนะครับ เลื่อนลงมาหาคำว่า Ford นะครับ แล้วกดปุ่มกลางเข้าไปครับ จะได้ เมนูนี้ขึ้นมาให้เราเลื่อนปุ่มล่างนะครับ มาหาคำว่า เกียร์นะครับ ขีด ที สาม นะครับ ตามนี้นะครับ แล้วกดปุ่มกลางเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ มันจะขึ้นคำว่าเกียร์ temp นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้กดปุ่มกลางอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเป็นการ save เขานะครับ หลังจากนั้นกดปุ่มกลางแช่ครับ เราจะได้สัญลักษณ์เกียร์ temp ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราเลื่อนปุ่มล่างนะครับ ลงมานะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อปรับนะครับ การแจ้งเตือนเกียร์นะครับ ว่าจะให้เตือนกี่องศาโดยกดปุ่มกลางเข้าไป แบบนี้นะครับ แล้วกดปุ่มกลางอีกครั้งนะครับ จะเลื่อนมาที่ตัวเลขนะครับ แล้วเราก็สามารถเพิ่มลดตัวเลขตรงนี้ได้นะครับว่าจะให้ตั้งเตือนเกียร์ที่เท่าไหร่นะครับ โดยมาตรฐานที่เราตั้งไปก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ อันนี้อยู่ที่ที่เราเลือกใช้นะครับ ว่าคุณจะตั้งเตือนที่เท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่มกลางแช่นะครับ กดปุ่มกลางแช่นะครับ แล้วก็กดปุ่มกลางแช่นะครับ อ่าแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามาตั้งค่านะครับ อุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับ โดยการกดปุ่มกลางหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเลื่อนหานะครับคำว่าการตั้งค่าหน้าจอแบบนี้นะครับ กดปุ่มกลางเข้าไปครับ ให้เลือกตั้งค่ารายการนะครับ แล้วคราวนี้เราจะเอาน้ำมันเกียร์วางไว้ช่องไหนนะครับ แล้วก็กดเลื่อนได้เลยนะครับ สมมุติว่าผมจะเอาวางไว้ช่องนี้นะครับ ก็กดปุ่มกลางหนึ่งครั้งครับผม ตัวทึบจะหายไปนะครับ หลังจากนั้นกดปุ่มล่างนะครับ เพื่อหาคำว่า user หนึ่งนะครับ เมื่อกี้เราตั้งอยู่ที่ พี ไอ ดี หนึ่ง ก็คือ user หนึ่ง นั่นเองนะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ จนเจอ user หนึ่ง นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆเลย อ่า เป็นอย่างนี้นะครับ user หนึ่ง ก็อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ดูง่ายนี่ user สอง user หนึ่ง อยู่นี้นะครับ ด้วยรถคันนี้นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ก็เลยไม่ขึ้นค่านะครับ แต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ก็จะขึ้นค่าเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดปุ่มกลางแช่นะครับ กดปุ่มกลางแช่แบบนี้นะครับ อุณหภูมิน้ำมันเกียร์ก็จะขึ้นมา ในช่องนี้แสดงเป็นตัวเลขให้นะครับ ลองทำดูนะครับ สวัสดีครับ